มีหม่องนั่งกินข้าวนำกินน้ำนำค่ะพี่น้อง เจริญขนาดนี้ค่ะเดี๋ยวนี้โพไซค่ะ นี่ รูปวันพุธค่ะ ยายละทัก
เราอายแม่เด้อ สาว
มีเมียงคำนำค่ะเดี๋ยว ชิมเมียงคำก่อน มีเมียงคำ เอาชุดหนึ่งค่ะ เอาเมียงคำก่อนค่ะ เมียงคำ
สองห้า
แต่ว่าหาปลาเผาซื้อบ่มีเงินทอน เลยบ่ได้ซื้อค่ะ ไปรอเบิ่งอันนี้ ปลาเผา ผู้เทื่อก็จะอยู่แถวนี้นะ บ่เห็นเลยค่ะ
เชิญชิมก่อนได้นะคะไวน์มะสังไวน์หม่ำเม่านะคะไวน์หม่อนไวน์กระเจี๊ยบนะคะ ชิมฟรีค่ะ น้ำหม่อนก็มีนะคะ
บ่เห็น บ่เห็นปลาเผาเลย สงสัยบ่ได้มาขายมั้งค่ะ
บาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู ลูกได้ทำได้ ลูกได้ทำได้
สงสัยสิบ่มีปลาเผาแล้วเลาะทั่วตลาด เลาะทั่วตลาดบ่เห็นปลาเผา บ่มีค่ะ ปลาเผาเคยขายบ่เห็น บ่เห็นเลยค่ะ บ่มีปลาเผา
เป็นจังไดคะยาย
อืมอ่อน
คือเห็นในอีดขึ้นไปบางหันเห็น
เออเมื่อยแฮง
เราอยู่กับไผล่ะคะ
อยู่หลายคนพวกแม่ติ้มพวกนี้อยู่นำกันหลาย
หาแนวกินบ่คะ
แม่นปลาหาปลาเผาบ่เห็นเลยบ่มีเลย บ่เห็นนะอีดว่ามันอยู่พุ่นหลายอยู่นำลูกมัน ขอน้องสาวน้องไผ่ค่ะ โอ้บ่มีดอกพี่น้อง บ่ได้ปลา บ่มีเลยค่ะ โอเคค่ะ